นี่ค่ะทุกคน ที่นางบอกว่าผักชนิดนี้กินได้นะคะทุกคนจ้ะ สวยงามจ้ะ พันธุ์เนี้ยจะเป็นดอกสีเหลืองนะ แล้วก็คือเขาคือแบบว่าต้นใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ คือแบบกำลังงามเลยจ้ะทุกคน ดูดิ ดูสิคะทุกคน โอ้โห อวบอ่อนๆนะ มันก็เป็นผักกาดป่านะคะ ผักกาดป่า ตามที่พี่เขาเรียกนะ แล้วก็นี่จะเด็ดให้ดูนะคะทุกคน คือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ก็จะมียางออกมาสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นกรวงนะ คือสวยงามมากค่ะทุกคน ใครกินมั่งเอ่ย ที่จริงเก็บเอาก็ได้นะ อุ้ย งามมากเลยนะ หนูนางจะเก็บเอาดี ดูสิคะทุกคน เป็นดงเลย <laughs> นี่ งามมาก คือที่นี่คือต้นใหญ่มากนะคะทุกคน แบบว่าไม่ต้นเล็กเหมือนที่บ้านนะ เพราะว่าที่บ้านที่ต้นเล็ก เพราะว่าที่นางเคยเก็บตรงหน้าบ้านให้ดูนะคะ แล้วก็ไม่ได้เก็บเนาะ ตอนนั้นมันคือคุณสามีเขาจะตัดหญ้านะคะทุกคน ก็เลยไปรีบถ่ายให้ดูนะวันนั้นนะ ก็คืออันนี้เป็นผักกาด คือมันไม่มีหนามนะคะ ใบมันก็จะเงาๆ มันๆ นะ แล้วมันไม่มีหนามนะคะทุกคน ดูแต่ขอบใบอะเขาอะ มันจะมีแบบหยักๆ หนามๆ ดูเหมือนจะเป็นหนามนะ แต่มันไม่คมนะคะทุกคน มันไม่แข็งนะ ผักชนิดนี้นะคะทุกคน กินได้นะคะทุกคน ไปแกงอ่อมยังได้เลยนะ มันจะคล้ายๆผักลิ้นปี่นะคะทุกคน งามมากนะ แต่มันไม่ใช่ลิ้นปี่นะ มันไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอะ ใบมันจะคนละแบบนะคะทุกคน ผักลิ้นปี่มันก็จะเป็นแบบที่นางเรียกผักลิ้นปี่นะ อีกอันนั้นมันก็จะชอบเกิดตามแบบตามหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ชนิดเนี้ยนางว่าแถวบ้านนางมันไม่ค่อยมีนะคะทุกคน แต่มีตรงหน้าบ้านนั่นแหละเนาะ นี่ใครกินบ้างคะทุกคน เยอะมากเลย เต็มเลย ดอกสีเหลืองใช่หมดเลยนะคะ นู่น ฝั่งนู้นนะ เอาไหนละเอ่ย นี่นะคะ นางมาเก็บคะน้าทะเลค่ะทุกคน กระเป๋าเต็มนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้นางก็เอามาให้ดูเฉยๆนะ พาไปดูต้นนะคะทุกคน ดูต้นนี้กำลังอ่อนนะ งามๆจ้ะ นี่กำลังเป็นดอกเลยนะจ๊ะ งามมาก ไปแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เอาอีกผักอีกหนึ่งชนิดมาฝากเฉยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ